ทุกคนตอนนี้โฟก็ยังมาอยู่กับสาวดาวคือเก่าเนาะสาวสะหวันนะเขตมาอยู่ประเทศไทยสร้างครอบครัวอยู่ที่ประเทศไทยเนาะวันนี้ออกกับทักทายสบายดีเนาะ สบายดีเนาะ
สบายดี
แล้วก็สบายดีสาวดาวเนาะทุกคน
สบายดี
ตอนนี้ค่ำน้อยนึงแล้วทุกคนเนาะก่อนจะไปฟังเรื่องราวการใช้ชีวิตอยู่ประเทศไทยของสาวดาวเนาะ ครูออฝากทุกคนกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดให้ครูออแดเพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อไปเนาะยังจะมีเรื่องลมหลายๆเรื่องเนาะเพราะว่าคนลาวเรามา
แม่นจ้ะ
เจอกันนี่คือมีแนวลมหลายเนาะแบบ <laughs> เหมือนเรามาเจอคนบ้านเดียวกันน่ะเนาะ
แม่นแม่นดีใจได้เจอเอื้อยก็ดีใจเพราะว่าครั้งแรกในชีวิต
ดีใจ แม่น เนาะ
จ้ะ
คือเราก็บ่รู้จักกันมาก่อนแต่มารู้จักกันอยู่ที่เมืองไทยประเทศไทยเนาะ
แม่นจ้ะ ว่า
นี่แหละประเทศไทยเฮ็ดให้คนลาวจากหลายภาคหลายบ่อนมาเจอกันแล้วก็มารู้จักกันแล้วก็มาฮักแพงกันอยู่ในประเทศไทยทุกคน
แม่นแม่นจ้ะแม่น
เนาะครูอ๋ออยากถามสาวดาวว่าสาวดาวมาใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศไทยนี่โดนแล้วเนาะ
โดนแล้วอัน20กว่าปีแล้วจ้ะ
20 กว่าปีทุกคนแล้ว ในการใช้ชีวิตอยู่ประเทศไทยนี่ยากบ่หรือว่าเป็นแนวใด
สบาย
สบายเนาะ
สะดวกสบายในชีวิตเกิดมาก็อยู่ในประเทศไทยนี่แหละ
อ๋อ
แบบใช้ชีวิตสะดวกสบายทันสมัย
ทันสมัย
ค่ะแล้วก็เจริญเจริญก้าวหน้า
อ๋อประเทศไทยคือ
เจริญก้าวหน้าไวค่ะ
เจริญก้าวหน้าไว เพิ่นมีการพัฒนาอยู่เรื่อยๆเนาะ
จ้ะ จะพัฒนาอยู่เรื่อยๆจ้ะถนนหนทางก็
อ๋อ ถนนอ๋อ
ไปสะดวกสบายจ้ะ
อ๋อนี่คือสิ่งที่ สาวดาว ได้มาใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทยแล้วก็ได้เห็นเนาะได้รู้ได้เห็นได้สัมผัสนี่คือเรื่องจริง
เนี่ย ได้เห็น ได้สัมผัสเรื่อง ความจริงในประเทศไทยว่าเขาพัฒนาไปเยอะ
อ๋อ พัฒนาไปเยอะ
จ้ะ ถนนไปไล่ไปกงอะไรอย่างนี้แล้วแต่ว่าบ้านแฟนดาวน่ะอยู่บ้านนอก
อ๋อ อ๋อ
อยู่บ้านนอกแล้ว อันถนนหนทางก็เขาก็แบบว่า เขาทำขึ้นมาแบบสวยงามมาก
อ๋อขนาดอยู่บ้านนอกอันนั้นอยู่บ้านนอก
จ้ะ
คอนกรีตแบบสวยงามเลย
จ้ะคนคอนกรีตทางไปไล่ไปกงก็สบายจ้ะ
ว้า วทุกคน ขนาดไปไร่ไปนายังเป็นคอนกรีต
จ้ะ
ป่านี้คือความจริงทุกคนถ้าโกบ่มาเจอน้องดาวเนาะสาวดาวก็จะ
ค่ะ
บ่ฮู้เนาะ
จ้ะ
ว่าอยู่เมืองไทยถนนหนทางไปไร่ไปนาก็
จะไปไร่ไปนาทำไร่ทำกงก็ไม่ต้องทำรั้วทำสวนเหมือนบ้านเรานะคะเหมือนประเทศลาวคือทำสวนแบบดีๆอันนี้คือ ทำอะไรก็ได้กินทำอะไรก็ได้ขายปลูกผักก็ขายผักค่ะ ได้ขายทั้งนั้น ถ้าเราขยันนะ
ตอนมาแรกๆตอนมาทำอิฐหันหูซึกได้ไรแบบ พบความยุ่งยากบ่คือ
อันนี้ขอเล่า
มี อุปสรรคบ่ในการ
มาชีวิตในครั้งแรกเนาะขอพูด
เว้าไทยเลยเว้าไทยเลยเพราะว่าอยู่หลายปีแล้ว <chuckles> เว้าไทยได้
จะ ครั้งแรกก็ <chuckles> เฮาแบบเฮาบ่ฮู้ภาษาเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
แบบคิดถึงบ้าน
อ๋อ
คิดถึงบ้านมากคิดถึงพ่อถึงแม่ มาด้วยความจำเป็นมาด้วยความลำบากเนาะ
แต่ก็มาเจอ
แต่ก็ มาเจอแล้วก็ผ่านพ้นไปได้ดีชอบประเทศไทยมากตอนนี้อ่ะคงจะอยู่ในประเทศไทยตลอดชีวิต
คุณหนาวรู้
ถ้าเกิดว่า <chuckles> มีความสุขตลอดไปนะ แต่ว่า พูดจากใจนะ จะอยู่ประเทศไทยตลอดชีวิต เพราะว่าดาวมีครอบครัว เป็นคนไทยค่ะ
โอ้ทุกคน
ก็ต้องอยู่กับลูกกับแฟนแต่ตอนนี้ก็มาหางานทำค่ะ
อ๋อ ตอนนี้มาหางานทำเนาะ
จะตกงาน <chuckles>
อ๋อตกงาน
จ้ะ
ที่จริง อยู่ในประเทศไทยนี่ไม่มีคำว่าตกงานเนาะ
จะ
คือ
ตกงานบ้านเราแล้วมาจะเข้ามาหา
<chuckles> อ๋อคือ
ทำงานที่กรุงเทพ
บ่ได้เฮ็ดเวียกอยู่บ้านเพราะว่าบ้านเมื่อกี้อยู่เขต
จังหวัดสุโขทัย
ว่าอยู่บ้านนอก เมืองไทยก็ยังมีบ่
มีพี่
อ๋อ
มีเหมือนบ้านเรานั่นแหละพี่เหมือน
แต่ว่ามันเจริญกว่า
ใช
มีถนนแบบคอนกรีตอ๋อแล้วก็
่ จะเจริญกว่าบ้านเรา
อยากเข้ามาในเมืองมาในกรุงเทพมาทำงานมาหางานทำอ๋ออันนี้
ส่งลูกเรียนส่งลูกเรียนค่ะ
คุณ ตัดสินใจมาซอกเวียกเฮ็ดงานทำอยู่กรุงเทพเพราะว่ารายได้อยู่ในกรุงเทพมันจะสูงเนาะ
สูงค่ะสูง
โอ้ทำเพื่อลูกขนาดนี้
ค่ะพ่อลูก
แสดงว่าลูกต้องตั้งใจเรียนลูกต้องเรียนเก่งแน่ๆอ๋อแล้วก็อยากถามเนาะสาวดาวว่า
ตั้งใจเรียนค่ะเก่งค่ะเก่งแน่นอน โดย
การที่เราสร้างครอบครัวในประเทศไทยเราได้สิทธิ์อิหยังแด่ ในฐานะเราเป็นแฟนหรือว่าเป็นภรรยาของหนุ่มไทยอะไรเงี้ย ได้สิทธิ์หยัง
เราก็ ถ้าเราจดทะเบียนสมรสเราก็ มีสิทธิ์หลายอย่างจ้ะ
โอ้มีสิทธิ์หลายอย่าง
อย่างเช่นถ้าเกิดว่าสามีเสียชีวิตเราก็ได้อยู่กับลูกได้มูลมังก็เราก็ได้มั่งแล้วก็ ตกไปสู่ลูกอะไรอย่างเงี้ยจ้ะพี่
โอ้ เนาะอันนี้ก็คือคำถามที่อยากรู้เนาะเพราะว่า ในอนาคตก็บ่แน่เอื้อย ยังบ่สร้างครอบครัวเทื่อหั้นนะแบบ
อ๋อนั่นก็ขออวยพรให้คุณพี่
ถ้า สาธุ
มีแฟนดีๆนะคะ
ถ้ามีหนุ่มไทยแบบ มาจีบดีๆก็ อยากจะรู้อยากจะเนี่ยอุบไว้ก่อน
จริงเหรอคะพี่
ใช่ๆเดี๋ยว
จริงเหรอคะขอเบอร์โทรพี่ด้วยนะ
<chuckles> ได้
มีมีมี
เดี๋ยว
อยู่มีอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องความรักเนี่ยเอาไว้คลิปต่อไปได้ไหม <chuckles> เพราะว่าอยากรู้ว่าหนุ่มไทยเขาชอบแบบไหนยังไงอย่างเงี้ย
<chuckles> จะได้ค่ะ อ๋อ
เพราะว่า
แต่พี่อย่าลืมติดต่อน้องนะมีหนุ่มไทยให้เลือกนะ
น้อง ว้า
เขามีสวนทุเรียนด้วย
ว โอ้โฮทุกคนจะได้แฟน
มีเถ้าแก่สวนทุเรียนด้วยนะ
เดี๋ยว
เขายังหาแฟนคนลาวอยู่ตอนเนี้ย <chuckles>
โอ้ ทุกคน ป๊าดจะได้มีแฟน
แต่วาสนาหนูไม่ถึงเพราะว่าหนูมีแฟนแล้ว <chuckles> มีแฟนมีลูกที่ดีแล้วจ้ะ <chuckles>
อ๋อ มีแฟนแล้ว อ๋อมีแฟนมีลูกที่ดีเนี่ย
จ้ะ
สาวลาวเขาจะจริงใจทุกคนเนาะเขาจะบ่นอกลู่นอกทางเนาะมีแฟนก็บอกว่ามีแฟนเนาะ
จ้ะแม่นค่ะ แม่นจ้ะ
ตอนนี้มาหางานเนาะจากแฟนจากลูกมาเพื่อหางานในกรุงเทพที่จริงอะอยู่บ้านนอกเนาะ
จ้ะ
แล้วก็มาหางานอยู่ฝั่งไทยเอ๊ยบ่แม่นอยู่หั้น <chuckles> อยู่ฝั่งกรุงเทพ
อยู่กรุงเทพจ้ะหางานกรุงเทพ
อาตรงนี้อยู่กรุงเทพเมื่อกี้ Kruอถามเกี่ยวกับ ลูกได้สิทธิ์ น้องดาวได้สิทธิ์อะไรแล้วก็ตอนนี้คือลูก
ลูก ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวจะพูดทุกอย่างนะคะ
อ่า
ลูกอ่ะเป็น ลูกนะได้สิทธิ์ทุกอย่างค่ะเพราะว่าเขาเป็นคนไทย100%
อ๋อนี่แหละอยากถามว่าลูกถ้าลูกเราเป็น
ค่ะ
อ่า เป็นลูกของสามีที่เป็นคนไทยอะเขาจะเรียกว่าได้สัญชาติไทยบ่
ได้100%ค่ะ
โอ้นี่คือเรื่องที่ดี
เดี๋ยวนี้คนไทยเขาพัฒนาแล้วพี่สมมุติว่าพ่อแม่เลิกกันแต่ว่าลูกอยู่ประเทศลาวก็มาทำบัตรได้
อ๋อ โอ้นี่คือสิ่งที่ครูออยาก
อันนี้หนูเห็นในข่าวนะคะ
อ๋อ
ก็เห็นแบบว่าคนที่มีแฟนคนไทยบ้านหนูแต่ว่าเขาเลิกกันเขาก็มาทำบัตรให้ลูกได้เขาเป็นคนไทยมีสิทธิ์เขามี100%ค่ะพี่
อ๋อ อ๋อแล้วก็ ตอนนี้ คือ ลูกของสาวดาวนี่ได้สิทธิ์ได้สัญชาติเป็นคนไทยเลย100%
จ้ะลูก
ได้รับสิทธิ์
ลูกชายก็เพิ่งคัดเลือกทหาร เดือนเมษาที่ผ่านมาแล้วเพราะว่าเขาครบรอบ 21 ปีแล้วจ้ะ
ป๊าดดีใจ ภูมิใจเนี่ย
ค่ะ
สาวลาวมีลูกแล้วก็แบบ ลูกได้เป็นทหารไทยได้รับใช้ชาติ
ค่ะใช่ค่ะ
ได้รับชาติเอ๊ยได้รับใช้ชาติ
ค่ะ
เนาะ
แม่นจ้ะแม่นจ้ะ
โอ้ทุกคนนี่
ได้รับใช้ชาติ2 ปีค่ะสอง
โอ้ดีใจนำสาวดาวทุกคน
จ้ะ
โอ้โฮนี่คือลูกได้สิทธิ์เป็นคนไทยได้สัญชาติไทยนี่แหละสิ่งที่ครูอยากถามเนาะสาวดาว
ค่ะได้จ้ะ
โอ้โฮนี่คือคำตอบที่
ที่ถูกต้องนะคะ <chuckles>
ได้จาก
ไม่ได้คำตอบจาก
อ่า
แบบประสบการณ์ค่ะ
คำตอบ จาก สาวลาวคนนี้เนาะเป็นเรื่องจริง
ค่ะเรื่องจริงค่ะไม่ใช่โกหกนะคะ
อา เนี่ยคือเรียลเลยตอนนี้บ่คิดบ่ฝันครูอบ่คิดบ่ฝันเลยว่าจะมา เจอคนลาวอยู่นี่หั้นน่ะคือแบบ มาอยู่มาเที่ยวแบบตั้งแต่เช้าเลยมาจนฮอดแลงแบบเอ๊ะเบิ่งคล้ายๆคือคนลาวลองไปทักหาหั้นนะ
อืม อ๋อ <chuckles> นั่นก็ดวงพี่กับดาวก็สมพงษ์กันเนาะถึงได้เจอกันถูกไหมพี่ <chuckles>
ก็เลยรู้ แม่นแม่น แม่นเนาะโอ้อันนี้ก็เรื่องราว การ ได้สิทธิ์ที่ฝั่งไทยที่ได้ครอบครัวคนไทยเนาะ
จ้ะได้สิทธิ์ได้สิทธิ์
อันนี้ก็ โอ้คลิปนี้ยาวแล้วทุกคน
เพราะว่าจดทะเบียนสมรสนะคะ
โอ้ จดทะเบียนสมรส
จดสมรส10 กว่าปีแล้วจ้ะ
10 กว่าปีคือถูกต้องตามกฎหมายเนาะ
ค่ะถูกต้องตามกฎหมาย100%ค่ะ
โอ้แล้วก็ได้สิทธิ์เป็นคนไทยและลูกชายก็ได้รับใช้ชาติเป็นทหารรับใช้ชาติที่เมืองไทยโอ้โหภูมิใจ
ค่ะ จ้ะ ใช่ค่ะถูกค่ะ
ขอส่งกำลังใจให้ลูกชายนะจ๊ะ ได้เป็น
<chuckles>
ทหาร คือดีใจอ่ะดีใจแทน สาวลาวคนนี้ทุกคน
ดีใจค่ะดีใจลูกที่แบบว่า ตั้งใจเรียนลูกชายก็เป็นทหารจ้ะ
ลูกสาวก็ตั้งใจเรียนได้เป็นดาวของโรงเรียนอีก
ค่ะ จะเป็นดาวค่ะได้เกรดสี่ทุกปีได้อันดับหนึ่งอันดับสองของในห้องอะจ้ะ
อ๋อเขาเอิ้นว่า เกรดเอ ถ้า
เกรดสี่ค่ะพี่เกรดสี่
เหรอ
จ้ะเกรดสี่
อ๋อฝั่งลาวถ้าได้ดีสอบได้ที่หนึ่งหรือว่าได้นั่นน่ะเขาจะเรียกว่าเกรดเอ
อ๋ออันนี้เกรดสี่ทุกวิชา
ถ้า เกรดซีนี่คือ จะอ่อนจะเรียนไม่เก่งถ้าฝั่งลาวเขาจะเป็นแบบนี้
อืมเข้าใจเข้าใจ
อ๋อมันกลับกัน
เข้าใจเพราะว่าเคยเรียนมาเนาะบ้านเฮาเนาะ
อ๋อ อ๋อ
จบม.3เหมือนกันจ้ะ
อ๋อจบม.3 สมัยนั้นเนาะ
จบม .3 แมน
เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ยาวแล้วทุกคนเดี๋ยวอจะมาถามสาวดาวเรื่องหนุ่มไทยว่านิสัยหนุ่มไทยเข้ามาคนลาวแบบใดนะเนาะขออนุญาตถามเลยเนาะ
อ๋อ ได้ได้จ้ะพี่
คลิปต่อไปเนาะทุกคนฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ Kru orlada เด้อเนาะ สาวดาวเมื่อกี้บอกว่าตกงานแม่นบ่
แมนจ้ะแมนจ้ะพี่
ฝากหน่อยฝากหน่อย
ตอนนี้ดาวตกงานนะจ๊ะ
มาหางานอยู่ที่กรุงเทพ
มางานอยู่ที่กรุงเทพถ้าเจ้าเถ้าแก่คนไหนสนใจก็ติดต่อพี่เขาได้นะจ๊ะ
หรือว่าเบอร์ของสาวดาวคือ
คือ 0855467052จ้ะ
เนาะ
ขอบคุณเถ้าแก่ใจดีค่ะ
เนาะเดี๋ยวเราไปอีกคลิปต่อไปเนาะเพราะว่าคลิปนี้ยาวละเนาะเราต้อง
ค่ะ
ลาคลิปนี้ไปก่อนสบายดีพบกันคลิปหน้าเด้อ
สบายดี
อย่าลืมพบกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย
<chuckles>